อยู่ที่สนามฝึกซ้อมแบบนี้เราจะมาทำอะไรกันได้นอกจากนะฮะมา test damage ได้เองทุกคนเราเนี่ยจะมาที่ map สังเวียนแห่งการทดสอบได้ยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่เมืองเปี้ยนจิงนะครับ จะสังเกตเห็นว่าลานตรงนี้เนี่ยทุกคนชอบมาอยู่กันใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะมี quest ยุทธภพเนี่ยที่เราต้องทำกับหลวนเจินแต่ว่าทีนี้เนี่ยให้มาที่หลัวอินวินหานนะครับ เขาจะพาเราไปที่สังเวียนได้เลยนะครับ เข้าสังเวียนทดสอบ หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆมาที่กิลนะครับ เข้าสู่อาณาเขตกิลครับ เมื่อมาถึงแล้วใช่ไหมครับ เดินตรงเข้ากิลเลี้ยวซ้ายครับทุกคน เขาจะอยู่ ตรงนี้เลยนะฮะซึ่ง <laughs> น้องกลืนไปกับกำแพง จงเถิงเฟยครับ เนี่ยก็สามารถที่จะพาเราเข้าสังเวียนทดสอบได้เหมือนกันครับ เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เรามาที่ขวามือครับ หา เย่ยูซินครับ หรือเพื่อนๆอยากจะฝึก test damage หุ่นไม้ด้านนอกก่อนก็ได้นะครับ มีทั้งแบบกลุ่มแล้วก็แบบหุ่นไม้เดี่ยวนะครับ ตรงนี้หรือว่าจะฝึก heal เนาะฝึกฟิลก็จะเป็นฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยสีเขียวฝั่งนู้นนะครับ ทีนี้เรามาคุยกับเขาเปิดการท้าทายครับทุกคน เนี่ยใครอยากจะ test damage นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างเป็นตัวหุ่นไม้นะครับ อันนี้จะมีคุณสมบัติเหมือนบอสใน map เลยใน dungeon นะครับ เพราะว่าเป็นบอสหุ่นไม้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานะหรือว่าตัว rune ของเราที่ใช้ในการจัดการบอสเนี่ยจะโจมตีเจ้าหุ่นไม้นี้ได้เลย ยกเว้นแบบบาง skill จริงๆนะครับ อย่างเช่นของพินเนี่ย skill หากินอย่างเหินลมเนี่ยก็จะทำ hit damage เนี่ยได้เบากว่าบอสใน dungeon นะครับ หรือว่าเราจะอยากจะเปลี่ยนเป็นทดสอบกับบอสสายถึกศัตรูที่เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นคนเนาะอยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าจะเป็น damage วงกว้างนะครับเจ้าบอสอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปยืนในบ่อพิษเนี่ยก็บอกเลยว่าเลือดเนี่ย นี่นะครับเลือดแทบจะตุยเลยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะ reset map นะครับ ก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็กดฟื้นฟูพลังได้เลย ตัวนี้เนี่ยจะ ฟื้นฟูเลือดแล้วก็cooldown skill ต่างๆด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมี option เสริมนะครับเมนูต่างๆ ถ้าเราอยากจะท้าทายศัตรูแบบอื่น อย่างเช่นศัตรูแบบกลุ่มนะฮะก็คือนี่เลยเนี่ยแบบเป็นกลุ่มตัวนี้จะถึกมากนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีให้เราเนี่ยไปท้าทายผู้เชี่ยวชาญสำนักต่างๆ ก็ไม่ว่าจะเป็นกระบี่หมัดทวนพินนะฮะ ฮิวเนาะแล้วก็นูมิน่าด้วยนะครับประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าทีนี้เนี่ยผมจะ มา test เจ้าหุ่นไม้ให้ดู damage นะครับ โดยการจัด skill เนี่ยของพิน อันนี้จะแนะนำสำหรับ อาชีพพินเท่านั้นนะครับสำนักพินเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสำนักอื่นเนี่ยอนาคตถ้าผมว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปมาให้ดูนะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบแชทอะไรเงี้ยเพราะว่า <laughs> ผมแบบ ไม่ได้เข้าโซเชียลบ่อยนะครับ ปกติโดยพื้นฐานจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าโซเชียลแต่ว่าถ้าแบบตอบช้าอะไรขออภัย แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยมาแบบที่มาดูช่องเขาอาจจะช่วยตอบอันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาต่อนะครับ ก็คือสำนักอื่นๆเนี่ย ผมจะเป็นไกด์ให้ดูคร่าวๆของพินก่อนแล้วกันนะครับ การจัด skill เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็นเซตลงดันของผมที่จัดเอาไว้แล้วนะครับ skill ที่จะต้องมีเลยนะครับ ก็คือ ท่าปราบพยัคฆ์หรือว่าเบ่งกล้ามนั่นเองที่เขาเรียกกันนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัว patch แรกๆก็จะเป็นใช้อาวุธรุกคาดอยู่นะครับ ตัวค้อนอนาคตอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อันนี้ แล้วก็ผมจะติ๊กถูกออกนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้กดแบบให้ใช้นะตอนตี แล้วก็ถ้า ulti ก็จะเป็นตัวหมื่นกระบี่บุปผาโปรยเลยนะครับ เจ้าดาบชมพูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องกดเอง ซึ่งเขาจะมีจังหวะในการกด เดี๋ยวผมจะแนะนำในลำดับต่อไปครับ skill ที่เซตมาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้แบบว่า เจาะบอสนั่นเองนะครับเจาะบอส อันนี้เราอาจจะไม่ต้องกดใช้นะครับ แล้วก็ตัวหากินนะครับร้อยนกสดับหงส์นะครับ ตัวนี้ก็ทานน้ำแข็ง ทานน้ำหุบเขามรกต อันนี้เป็น skill ธาตุลมนะ แล้วก็จะเป็นเหินลมนะครับ ตัวนี้จะโดนหุ่นไม้เบากว่าบอสตัวจริงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเจ้าตัวปีกแดงเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทุ่มสุดตัวปีกนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ถ้าเราตีไม่โดนนะ อันนี้ในดันจะดีกว่าเช่นกันนะครับ ส่วนตัวอาวุธที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ เป็นอาวุธ 73 เนาะให้มันได้ ทั้งหมด 4 เซตนะครับ แล้วก็ถุงมือเนี่ยก็ยังใช้เสียงอัศนีเช่นเคยครับ เสื้อก็เป็นเสื้อ 73 นะครับ บวกไฟ 91 ส่วนตัวพิน73 ครับ แหวน 75 มีแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ตัวปัดน้ำค้างแข็งเนี่ยผมเอามาเป็นเซตนี้เลย 2 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะได้แบบ ต้านทานบอส อันนี้ก็ ใช้ทำไมก่อน ฮัลโหลครับ ส่วนอันนี้ก็เพื่อนจะใช้ดาบเหมือนเดิมเพิ่มไอตัว damage ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้ไปแทนเลย แล้วก็ตัวนี้ถ้าได้แหวนหมาป่า 75 มาก็ค่อยเปลี่ยนมาใช้ก็ได้นะครับ 2 วงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูที่ตัวสร้างแล้วกัน ตัวสร้างเนี่ยผมจะ ใช้เป็นนี่นะครับ ถ้าใครเปิดได้ฟ้าใสเจิดจรัสเนี่ยจะดีมากๆ เพราะว่าเวลาอยู่ๆเราใช้ skill ใช่ไหม มันจะเบิ้ลให้ skill เดิมเนี่ยใช้ได้ซ้ำนะครับ เนี่ยบอกเลยว่ามันเลิศมากๆนะครับ ตัวนี้เหมาะกับ เรียกได้ว่าพินแบบ เหมาะมากๆนะครับ ส่วนอันอื่นผมยังไม่ค่อยว้าวซ่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ตัวนี้นะครับ กระบี่ขับขานสายลมเนี่ยจะทำให้เราได้รี cooldown เจ้ากระบี่ชมพูเนี่ย ulti กระบี่ชมพูได้เร็วขึ้น ตัวนี้ผมก็เลยใช้เป็น buff ของ skill ไฟไปก่อนนะครับ ส่วนตัวกำลังภายในที่ผมใช้ตอนนี้ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้เป็นไฟ3เลเวล3นะครับ ทองเลเวล2แล้วก็ไม้เลเวล1นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมยังจัดให้มันแบบ เลิศไม่ได้เนาะยังใช้เป็น5ทำนองเพลงเนี่ยมาทดแทนก่อนจริงๆไม่ควรใช้นะ ผมอยากให้เพื่อนๆเอาไปใช้เป็นเตาส่องสว่างมากกว่า นะครับสำหรับพินเนาะนะครับ แล้วอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เป็นตะวันจันทราที่แบบว่าไฟ4ทอง1อะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัวเตาส่องสว่างได้แหละนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งที่ใช้ตัวเขียวตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเขาโจมตีมอนแรงนะครับ ตัวทำลายเมฆครึ้มเนี่ยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ดีครับ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันก็คือหม้อแตกนะครับไม่ใช่ตัวไหนตัวนี้นะครับ ตัวหม้อแตกอันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะจัดแบบอาจจะเป็นไฟ3ทอง3ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูเลยนะครับ ว่าเราจะรีด damage ได้ยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย let's go ก่อนที่เราจะไป test damage กันนะครับ ให้เรามาดู UI ก่อนนะครับ เผื่อบางคนงงเนาะว่ามันทำอะไรได้ให้เราเรียกหุ่นไม้มาใช่ไหมครับ ตรงนี้ด้านบนกดคลิกปุ๊บ และทีนี้เนี่ยเราเนี่ยอยากที่จะ ดู damage ต่อวินาทีนะครับ เพื่อนๆตอนแรกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นคำว่าสถิติ damage ใช่ไหม ให้เพื่อนๆคลิกนะครับแล้วมาที่คำว่า damage ต่อวินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเลขตรงนี้เนี่ยยังไม่เป็น0ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆคลิก reset ข้อมูลได้เลยนะครับ ให้มันเป็น 0.0 หรือว่าถ้าเราอยากจะเคลียร์พื้นที่นะครับ ก็กดเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ มันจะไม่มีหุ่นไม้ แล้วก็ถ้า cooldown เราเนี่ย มันแบบสมมติเราแบบเอ้ยแบบเอ้ย เนี่ยมี cooldown ใช่ไหมหรือว่าแบบใช้ ulti ไปแล้วอะไรเงี้ย มันมี cooldown ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ reset ได้นะครับ เนี่ยเรา reset ได้โดยการกดฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน เช็คคอนะครับ 1 2 3 1 2 3ปักครับ ปักอีก6รอบนะครับ ลงครับใช้ท่าไฟพยายามใช้ท่าไฟนะอย่าไปใช้เนี่ยมันจะมีท่าลมขึ้นมือใช่ไหม มันจะบังคับใช้เราให้กด skill เสริมพลังไปเลยครับเราจะทำให้ buff กลับมาไวขึ้น ท่านี้ก็ปล่อยให้มันจบท่าไปครับไม่ต้องรีบกดให้มันจบนะ นี้ได้ buff ของฟ้าเจตรัสมาเมื่อกี้เบิ้ล skill เนี่ยท่านี้นะครับ ปองแปงเนี่ยใช้ไปเลยให้มันจบ ulti มาครับ ขึ้นปัก1 2 6รอบนะครับ1 2 3ปักครับ แล้วก็ตี6รอบครับ2 3 1 2ลงมาใช้กด2กดท่าไฟนะครับ ประมาณนี้ปุ๊บอันนี้ก็ปองแปงไป อันนี้ก็จะช่วงแบบ damage ลงละ โหอันนี้โชคดีมากได้เบิ้ลอีกแล้วครับ Ultimate ยังไม่มาเนี่ยถ้าเราได้แบบรี cooldown ultimate มาไวนะผมเรามันจะดีมากๆมาแล้วครับ ปักแล้วก็ตี6รอบ1 2 3 4 5 6ปักครับ ตีเกินไปหน่อย1 2 3 1 2 3ลงครับลงครับ วันนี้ครับ ทีนี้วนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแบบนี้ เวลาใช้ปีกแดงพยายามเดินเข้ามาใกล้หุ่นนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะ แบบมันจะไม่ค่อยโดนอ่ะ เนี่ยเดินเข้ามาใกล้หน่อยครับ ใช้ส่วน ปักใหม่ครับปึ๊บ1 2 3 4 5 6ปักครับอันนี้ดีอันนี้ดีไม่เกิน1 2 3ไปครับ เดินเข้าไปใกล้หน่อยครับ ประมาณนี้ อันติมาแล้วครับ ปัก1 2 3 4 5 6ปักครับ1 2 3 4 5 6ใช้ท่านี้ต่อครับ อู้ damage ขึ้นอยู่นะครับตอนแรกคิดว่าลงยาวเมื่อกี้ ตอนนี้ขึ้นกลับขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้ครับ จบแล้ว ทีนี้เรามาเช็คนะครับ ก็คือจะได้ 52,779 อาจจะดูน้อยนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าไปลงดันจริงๆเนี่ย มันแรงมากนะครับสำหรับพินนะ อันนี้สำหรับพินนะครับ แต่ว่าถ้าอาชีพอื่นเนี่ยมันจะขึ้นไปแบบ 8-9 หมื่นแหละนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอาชีพอื่นเนี่ยเขาจะโดน damage แบบเดียวๆเนี่ยรุนแรงอยู่นะครับ ของพินเนี่ยเดี๋ยวเราเพราะว่าไอตัวเหินลมที่เป็น skill หากินเนี่ยโดนหุ่นไม้มันไม่ฮิตมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อ่ะไปทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใส่เจ้าตัวนี้มานะผมบอกเลยมันจะแรงกว่าผมอีกนะครับ เพราะว่า rune ตอนนี้ผมมันยังไม่จึ้งนี่ตัวนี้ครับ skill ต่อเนื่องนะครับ ก็คือ skill เหินลมเมื่อกี้แหละ ถ้าใส่ตัวนี้ได้แทนตัวนี้ผมบอกว่ามันจะแรงขึ้นกว่าของผมอีก มาก ๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละสำนักแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีการแบบ test damage กับหุ่นไม้เนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยอย่างพินเนี่ยแทบจะเบาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไปลง dungeon จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเจอมอนเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าเขาจะทำ damage ได้รุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะแซงหลายๆอาชีพไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ test ไว้คร่าวๆนะให้เราไปเปรียบเทียบกับ สำนักของเราด้วยกันอย่างพินก็เทียบกับพินคนอื่นเอานะครับ ประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผม AzzarAZakurA ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
This is a fake app. Please go to suno.com/iOS or suno.com/Android to make music for free with the real Suno app. SUNO, do not settle for this fake clone.